จ้ะจ้ะ อะจ้ะจ้ะ
สปาเกตตีไปกินแล้วนะ
เออ อาจะเอ
มองหนูนั่นมองหนู
เอา จะว่า
มองแรงมาก
ว่า
แย่แย่แย่
ว้าว
แย่ตาน้องอยู่ตรงนี้เลยอีกตานึงน้องอยู่ตรงนี้
ว้า
ตาเธอไม่เหมือนกัน
งู
ตาน้องอยู่ตรงมันค่อยปกติแต่ตาข้างเนี่ยน้องลงมาข้างล่างตรงนี้เลย
จะ จะเอ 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 จะ
เมื่อกี้เว้ากับปู่อ้ออ้ออยู่
จึงจึง
อ่า
จึง
ขอ
จึงจึงจึง
ขอ
จึงจึงจึง
บ่ให้น้องได้ทีนี้ขอ
โอ้ย
หมูป่าสวัสดีจ้าสวัสดีสวยๆโอ้ย เอาเอาเอาบ่ต้องก้มขนาดนั้นดอก
แม่
อยู่ปอใด
เหมือนรอบ
ปสาม
แม่น
ผม
ซื้อว่างใดซื้อว่างใด
ป่า
ปลาหยัง
มาริตาของแพ้
ปาลิ
เขาเอิ้นปลาลิบ่
แม่นคู่เรียกคู่เรียก
บ่ได้เอิ้นปลาหมาบ่
ถ้าป่าก็สิซื้อซ้ำของหมู่หนู
บ่เลยเอิ้นปลาลิ
แม่นคู่
ปลาลิตา เอ้าน้องกำแพง <laughs> เอาโทรศัพท์
แต่คู่
ปิ่น
แต่คู่เรียกยี่ปา
แห้งแห้ง
ว่าป่าเรียกปลาว่าปาลิ
บ่
แม่น
ผู้ที่เอิ้นชื่อเป็นพวกชื่อจริง
แม่น
ส่วน
ปลาลิแป้งเอิ้นหยัง
ก็เอิ้นแป้งค่ะ
แต่ส่วนมาก
คือบ่เอิ้นชื่อจริง
แม่นเพิ่นเรียกอยู่ได้เคยเห็นแต่เพิ่นเรียกไล่ล่าไล่ล่ามันนี่มาเอาของใส่คู่
บ่ไลลาไลล่า
เลล่าล่าเหยื่อ
เลยลาธิดายักษ์
อยู่ปะใดแล้ว
ปหก
ปหกยังว่าตัวใหญ่สูงเท่าใด
สูง167
อ่าสูงกว่ายาย
ตอนนี้นะจะประมาณ167ละ
เด้งขึ้นไปละ
ประมาณ169
69ป
อุ๊ย
สูงกว่ายายเอาน้องปลาน้องแป้งน้องแป้ง แป้งปลาแพง
ได้จับแล้วเป็นยังไง
ไงให้มันท่านเอี้ยไงให้ท่านเอี้ยได้ไปเล่นน้ำเอี้ย
มีชื่อเหมือนพี่แป้งเยอะ
ชื่ออะไรหูจักชื่อจริงมันหรอบ่
พี่แป้ง
รู้จักชื่อจริงมันเหรอวะ
เราจะเป็นซึ่งสีมันแย่ซึ่งสีขาวแต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นสีลายๆน้องคำพึง
น้องอะไรนี่
เบิ่ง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 มันยิ้มเลยดิ
ยิ้มก็ผ่าคนหนูในมือ
มันเว้าแล้วจักหน่อยนะนั่นเห็นว่านั่น
มีความสุข อินกับผาละบัดนี้
เบิ่งมันนั่ง
<laughs> นั่งพิงมีหม่องพิงสบาย เออ
เสียโทรศัพท์ ไม่
เอาอย่าเฮ็ดแกงแห้งปานนั้นแม่ล่ะ
เออมันสิตัวเย็น
มันสิตกใส่หัวน้อง เอามามันหวานนะ
บอก
จ้าแล้ว
จ้า จ้าก่อนจ้า
ทุจ้าทุจ้าบอกมันทุจ้า
จ้าแล้วจ้าแล้ว
มันทุจ้าเป็นดิ
ที่จ้ายังไง
ทุจ้า
ทุจ้าแล้วลูก
ทุจ้าแบบบ่เป็นเวลา
จ้าแล้ว
จ้าแล้ว
มันเห็นผ้ามันก็ทุจ้าทุจ้าไว้
เอ้าพิงไงเหรอ
ปอเปียะอาบน้ำโอ้ยเปียเปียปากโป
เอาปากคอใส่รหัส
ว่าแตมาแต่สารคามเมื่อยเลย
ขอนแก่น
ไปสารคามแต่หมู่บ้าน
ขอนแก่น
มาก็นอนขอนแก่นมาเที่ยวสวนสัตว์ ออกจากอุดรมาก็มืดแล้ว มาถึงบ้านเฮาจักโมงเกือบทุ่มนี่
9 โมง
โอ้ยเกือบทุ่มกว่าเนาะใส่กางเกงให้แพมเพิร์สหน่อย ให้พี่แป้งใส่ให้ไปยายถ่ายคลิปเอาเบาๆเสียงหน่อยนี่เบาๆก่อน
น้อง
ใส่ให้น้องป่าแป้งใส่ให้น้อง
ห่อมากอยู่
ใส่ให้น้อง
น้อง
โอ้ยนี่ก็ได้ใส่ให้น้อง
น้องคำแพง
พ่อบอกให้ใส่ถาพ่อไหม
ใครมา
อ่ะนี่ก็ได้
ดูพี่
เอาปลาใส่ให้น้องลูก
ดูพี่เปียแล้วดูพี่เปียโอ้
อันนี้เปียะ
เหนียงออก
ฮะ
เหนียงออก
เปียะใส่มาขยับมา
เหนียงออก
ถือใส่เองมั่ง
เก็บเหนียงแล้วเก็บเหนียง
ใส่เองให้มันเป็น เอาถือ
เก็บเหนียง
ถือใส่
เบิ่งก่อนถือมา
ใส่เอง ไม่ทำมา
มา
เอาอย่าถือถือดี
น้องคำแพงเอ๊ะเอ๊ะ
ๆมาถ่ายเนี่ยปลาโป่ง
ไหนไหนดูก่อน
ปลาโป่ง
ดูท่านผู้ชมก่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่งหนูออกไปก่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่งหนูใจเย็นก่อนหนูออกไปก่อนหนูเอาไปก่อนหนูเอาไปก่อน นี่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 หนูเอานี้หนูเอานี้เนี่ยหนูเอานี้ น้องคำแพง จะเอาแต่โทรศัพท์ค่ะโทรศัพท์ไม่ได้บ๊ายบาย
ใส่บอลนี่เหลือยังใส่แพมเพิร์สอยู่
น้องคำแพงดู
โตแล้วก็ยังใส่
อยากได้แต่โทรศัพท์ นี่นี่โทรศัพท์นู้นนี่นี่ จับได้จับได้ ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่ม 16 นาฬิกานะกระไรยังไม่หยับเลย
คนนึงมาเลยก็อีแปะ
น้องกำแพง
อันนี้สิเขาเป็นเรื่องคุณบอลนี่
คนนึง
เออ เขาอนุบาล3 ต่อไปกับเขาอนุบาลหนึ่ง ต่อไป น้องคำแพง ก็จะอนุบาล
เลิกกินนมกับว่าเหี่ยวใส่บอนแล้ว
หมดสมัยแล้วน้อยล่ะ เนาะ บอกปู่ด้วย
เอ๊ะ คุยกับป
หมดสมัยแล้วบอกปู่สิ
ู
มันหมดสมัยแล้วยายอย่ามาพูดเลย
ใส่แพมเพิร์สจนฮอดคนหนึ่ง
มันคนละสมัยแล้วบอกปู่สิ
โอ้ยน้ำเพชรมันยังใสเลย
ไปละ น้ำเพชรใส่
มันคนละสมัยแล้วบอกปู่สิ
น้ำเพชรอันหนองอีนี่นี่นะ มันยังใสเลย
ปู่จะกินข้าวกันเด้อ
ได้ละย่างเลขดับนั่นนะ ข้างล่างนะ สิได้ซื้อ
ของใครเอ่ย
บ่ซื้อ
ของใครเอ่ย
ข้างล่างก็สิบอกอยู่เดียวดีละ
ของใครเอ่ย จำไม่ได้จำไม่ได้
ท่านถามนี่
บ่ได้ประหยัดเงิน
จำไม่ได้
ซื้อไปจนเบิดแล้วจังมาดับบ่เป็นท่าดิ
เอา ก็สิบอกอยู่นี่ว่าได้เบิ่งแน่นี่
ตัวใด
เขียนไว้นี่เลขดับล่าง เดี๋ยวพ่อกินข้าวก่อน
แม่เธออยู่ไหน เธอคือใคร เธอมาจากไหน
ดับตัวใด
ฉันรู้ว่าเธอมาจากโรงพยาบาลแล้วเธอมาจากท้องแม่เธอ
ดับศูนย์กับสาม
แต่เธอมาจากไหนเนี่ยปู่อือเนี่ย
นั่น ตัวค่อยซื้อนั่นนะ
ล่างเลยล่ะ
โอ้
ศูนย์กระดับสามกระดับ
ดับศูนย์ดับสามข้างล่างเอา
เออ
สรุปแล้วบ่ต้องซื้อล่างเด้อค่ะ ท่านผู้ชมเอ๋ย ขึ้นบนได้แม่นบ่
กินบนจะสิได้ทั่วบ้านไม่เที่ยวผลเนาะ
บนบ่ทันเคลียร์บ่
กินกับอะไรลูก
เอา บัดนี้ได้ละไปเลขเด่นบนเด่นล่างนะ
เอ้ย
ฮะ
กินข้าวกันเลย
ได้ละไปเลขเด่นบนเด่นล่าง
เล่นบนเล่นหลังเอ้ยเลขยังว่าเลขวิ่งไปเลยว่าสองหนึ่งกับหา
อยากรู้ใช่ไหมมา
ได้สองกับห้า
เออของข่อยน่ะ
บนล่าง
จักสิบนจักสิล่างแหละ
วิ่งสองกับห้าก็ คือซุงวดนั่นล่ะ เนาะซุงวดเพิ่นก็เด่นก็เป็นได้ทั้งบนทั้งล่าง
มา ไว้
งวดก่อนวิ่งตัวใดฮะ
เธออยากนั่งเหรอเธออยากยืน
งวดก่อนจะวิ่งตัวใด
อ่ะนั่งนั่ง ยายมันเบิดดังว่าอยากยืนเพราะเอามันยืนปุ๊บมันบ่อยากนั่ง
บ่
แม่เหนียวมันนั่งเบิงมันบ่หยอ
<laughs> มันเมื่อย เออจับมันยืนจังซั่นล่ะมันอยากไป
แต่ว่าเธอไม่อยากยืนใช่ไหมเอาไปว่า
ดับศูนย์กับสามล่าง ดับบนได้บ่ดับบนตัวใด
นั่งก่อน
บนเพิ่นบอกว่าบ่ทันได้เคลียร์เนาะ
นั่งนี่ไหม เธอนั่งเออนั่งนั่งนั่ง นั่งอ่ะ
หาข้าวกิน
ลูกไปกินข้าวอยู่ไหนลูก
จะเอ
เดี๋ยวพ่อแกะให้ลูกก่อน
เก็บผ้าไปเลย
ดับบนกับล่างตัวใด
น้องคำแพง
ยังว่าดับล่างศูนย์กับสาม
นามสกุลหนูชื่ออะไร
ดับล่างศูนย์กับสามบนเด้
ยืนเม่นหน่อยยืนเม่นเม่น
บนมันได้เขี้ยปานไหนมันมั่นใจ
อ่ะเดี๋ยวไปจะพิงก่อน
เอาเลขวิ่งไปก่อนบ่วิ่งห้ากับสอง
เออ เออ
โอ้
เดี๋ยวพ่อแกะให้นะลูก
ข่อยซื้อบ่ติดห้า ฉันซื้อไม่ติด 5 เลยคำแพง ย่าซื้อไม่ติด 5 เลย
เพราะเธอเลย เธอไม่อยากนั่ง นี่ ยาย ยาย อย่าเพิ่งยาย
ครับ
เพราะเธอเลย
โอ้ ตีนเพิ่นน่ะนะ เพิ่นน่ะ โอ้ย เอา
อยากนั่ง
0 กับ 3 0 กับ 3 ไม่มาล่าง เช่นเคย แล้วก็วิ่ง 5 กับ 2
มันก็ไม่แน่หรอก
วิ่ง 5 กับ 2
อยู่ก็อย่าไปเชื่อหลาย
จับเท้า จับเท้า หนูจับเท้าหนูน่ะ
ว่าดับบ่อยู่เนี่ย
นี่ คำแพงนั่งหลับ
แน่นอน
เอา
โอ้ย สุเทียว่าดับอยู่นะ
มันก็สู้คู่
เห็นบ่งวดนั่น
งวดนี้ก็บ่อยู่
ดับถูกคู่งวด
บ่อยู่คู่งวดนะ พูดถึงว่ามันอยู่นะ
นี่ยาย
เชื่อมันบ่อยู่
ยาย คำแพงนั่งหลังตรงแล้ว
นั่งหลังตรงก็โดนแล้ว
นั่นนี่โอ้น้ำเด็กดับ
อยากหาพ่อเหรอ
เลขเด่น 5 กับ 2
อยากหา
เป็นได้ทั้งบนล่างบ่
เออ เป็นได้
มันสิได้เคลียร์ไปซื้อ ก็คือบ่ฟ้าวเคลียร์ให้
โอ้ เคลียร์อยู่มันเมื่อย
นั่น
เมื่อยเฮ็ดหยังล่ะ
อยากรู้
มันตะกร้าตะมุงอยู่บ่ได้สู้ได้เศร้าดอก มื้อฝนตกไปเปิดอยู่ เปิดเฮ็ดอยู่ เปิดน้ำก็ล้นเต็ม งานกล้าที่จะได้เศร้า คนข้างตะกร้าอยู่
ขึ้นนอไปละเขา ตั้งนอไป บนคิดว่าสิมาตัวใด
สิบ่มาหาบ่
หาสองเด้
สองมันต้องเป็นล่างแล้ว
สองเป็นล่าง
มันมาสิเป็นล่าง
ตัวเด่นมีตัวใดสองน่ะ
มึงล่างมันจะต่ำอยู่เด้อ
ไปซื้อ 62 ไว้หลายเด้ บนนะ บนซื้อ 62 ไว้หลายเด้ 03 นี่ก็ซื้อบนล่างนี่ดอกวะ 70 มาบ่ 70 ปอเปียะน่ะ บ่มา เอา สิมาตัวใด 62 มาบ่บัดนี้
สองนี่คืออยู่
คืออยู่ เพราะว่าติดสองแม่นบ่ อ๋อ 62 มาล่าง เออ เขาบอกมาบน เออ ดับศูนย์ ข้อยซื้อ 80 ล่างแหม บ่ต้องซื้อเลยแม่นบ่
เอ้า ข้อยซื้อแล้วก็ซื้อซะเนาะ เจ้ามันออก ข้อยเจ้าก็ดับไปอยู่
มันเคยซื้อไปแล้วนั่นน่ะ
เออ ล่างนี่ข้อยมั่นใจที่ข้อยซื้อไปแล้วนั่น 58 59 มีแค่นี้ล่ะ
บ่
แต่บน
เออ เขาเจ้าให้มา 58 อยู่คือกัน
มีแค่นี้ล่ะ
58 59 บนล่างเลยเนาะ
บ่แล้ว แต่ว่าล่าง
ล่างบ่ 58 ล่าง 59 ล่าง
ยาย
โอ้ย
ป้อมด้วยนะ
ที่ห้องนี่เหรอ
น้องคำแพง
จับมันถือตุ๊กตาเนี่ยยาย
ฮะ กินอะไรกับปู
เอา 58 59 ล่าง แล้วก็มา 5 มา 2 เลขวิ่ง 5 มา 5 มา 2 แต่ว่าดับไป 03 ดับตัวอื่นมีอีกบ่
ก็บ่มีเหรอ
บ่มี ดับ 0 กับ 3 ล่าง
บ๊ายบาย ไปแล้ว
ดับ 0 กับ 3 ล่าง ท่านผู้ชม ตัวเจ๊แดงซื้อหลายๆ นี่ มันอาจสิไปขึ้นบนก็ได้ เอาให้กำลังใจเจ้าของ แล้วก็ 58 59 ข้างล่างเนาะ เลขวัดป่าสายเขมรที่แรกก็ว่าให้ 58 ละมา ตัวเด่นมาเนาะ 58 ติดแต่ 8 บ่ติด 0 แม่นบ่ 82 เป็นได้ที่เนาะแม่นบ่
82 ก็ได้
บ่มักนี่แล้ว
บ๊ายบาย แม่
ทำการบ้านเลยหนูน่ะ
บ่มักก็ซื้อ
แล้ว มาแล้ว
บ่มักก็ซื้อแม่นบ่ ซื้อไว้แม่นบ่ บ่มักนี่แหละ
เลขบ่มักมันออก
แม่นอยู่ 96 วันหนึ่งยังบ่มักเลย เอาท่านผู้ชมแค่นี้ล่ะ คำแพง ปู่ดับ 3 กับ 0 แล้วก็ให้ 5 กับ 2 มา 5 กับ 2 แล้วก็เพิ่นก็ว่า 8 58 59 เท่านี้ล่ะ ข้างล่างเนาะค่ะ บนยังเอาใหม่อีกมื้อนั้นบอกจังสิบอก ได้คักๆ บ่
ให้มั่นใจก่อนนะ
มั่นใจก่อนเด้อค่ะเด้อ
ค่อนข้างมั่นใจ ซื้อแล้วเด้อนี่
ซื้อแล้วบ่
ซื้อแล้วเลย
ซื้อตัวใด
58 59 นี่อย่างละ
58
หลายอยู่
อย่างละหลายอยู่ เอา 58 59
อันละ 50,000 60,000 พุ่นล่ะ
ปาด มาข้อยสิเซาซื้อเลขตัวซั่น ให้เจ้าซื้อคนเดียวซะเนาะ ซั่นก็หันมาซื้อตัวเดียวกันนี่
เอาเลยลูก
แต่ก็บ่แน่ดอก เที่ยผัวถืก เมียบ่ถืก เที่ยเมียถืก ผัวบ่ถืกเนาะ กันไว้ล่ะ โชคไผโชคมัน 58 กับ 59 เพิ่นเนาะค่ะ แล้วก็ดับ 0 กับ 3 ล่าง 58 59 เอาล่างไว้ก่อน เดี๋ยวบนมื้อออกเนาะ จังฟันธงว่าให้เพิ่นเฮ็ดคักๆ คันเพิ่นบ่เฮ็ดบ่ ให้มั่นใจก่อน
บ่มั่นใจ เฮ็ดซื้อได้บ่ เฮ็ดให้ซื้อๆ ได้ ถืกก็คือถืก บ่ถืกก็ไปนำกันตลอด
เออ แล้วก็ถืกบ่ผิดก็ว่ากันเนาะ มันมีผิดมีถูก เดี๋ยวฮอดมื้อ คันเพิ่นได้คักๆ เพิ่นสิเอิ้นหาบอกคนซอยนี้โลดดอก เดี๋ยวจั่งถ้าตามเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ คันเพิ่นมั่นใจคักๆ นี่เพิ่นสิบอกผู้นั้นบอกผู้นี้ไปทั่วเลย ก็ถืกของเพิ่นอีหลี เอ้า แค่นี้ล่ะคันท่านผู้ชม 58 59 ดับ 30
เอามาลูกไป
งวดหน้าเอาใหม่เนาะค่ะเนาะ
อย่ามือไปจับ
รอเพิ่นได้คัดชัดก่อน
อย่ามือไปจับ
อ้าว สวัสดีหน่อย คำแพงค่ะ สวัสดี FC หน่อย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
หิวข้าวอยู่